เอาละครับผมสวัสดีครับท่านผู้ชมทุกท่านกันด้วยนะครับวันนี้ในเกม Roblox ครับ map ของ All Star Tower Defense นะฮะในวิดีโอนี้นะครับเดี๋ยวผมจะรีวิวตัวละครนะครับอย่าง Caulifla นะครับผม Caulifla มันอยู่ไหนวะก็ตัวละครนี้นะครับได้จากแบนเนอร์ Z นะครับ แบนเนอร์ Y เดแบนเนอร์ Y นะครับแล้วก็สามารถ EVO ได้ด้วยนะครับถ้า EVO แล้วนะครับก็จะเป็น Caulifla นะครับผมก็ เป็นร่างซูเปอร์นะครับประมาณนี้นะก็คือใช้ตัวของโปตาร่านะครับ4ชิ้นแล้วก็ Instinct Evo นะครับ4แล้วก็ตัวของ Strong Soldier นะครับทั้งหมด7ตัวนะครับแล้วก็ตัวนี้นะครับใช้5ตัวนะครับดูซิว่าจะเป็นยังไงซึ่งในวิดีโอนี้นะครับผมจะรีวิวทั้งหมด2ร่างเลยนะครับก็คือร่างปกติแล้วก็ร่างซูเปอร์นะครับคราวนี้มาดูกันว่า stat เป็นยังไงครับก็ตัวละครนี้นะครับ stat นะครับอยู่ที่ 4,000 นะครับเวล175นะ5วิตีที1ระยะอยู่ที่40ครับ category มีทั้งหมด5ตัว boost damage 10% นะครับทุกคนนี่นะฮะใช้เงิน500ในการวางไม่มีธาตุเป็นตัวละครตีแอร์นะครับ Caulifla ก็ประมาณนี้แต่คราวนี้เราใส่ไปเลยนะครับโอเคมีออร่าซูเปอร์ด้วยผมขออนุญาตเอานี้ออกด้วยแล้วกันนะครับ ก็ฝากรบกวนนะครับกดไลค์คนละทีกันด้วยนะครับตัวละครนี้เป็นอีกหนึ่งตัวนะครับที่เรียกได้ว่าคล้ายคลึงกับโงกุลแต่ว่าอยู่ในอีกจักรวาลหนึ่งนะครับก็คือจักรวาลที่6นั่นเอง คราวนี้เดี๋ยวเรามาดูกันว่ามันจะเก่งหรือไม่เก่งนะครับทุกคน เดี๋ยวเรามาเริ่มดูครับก็คือตัวละครนี้นะครับด้วยความที่มันตีแอร์เนาะ ไม่ชนบ้านเลยไหมนะโอเคไม่ชนเนาะ โอเคตีแอร์นะครับวางไปปุ๊บ อะพลังออกจากมือเฉยเหรอ อ๋อมีแอนิเมชันครับ มันต้องแอนิเมชันสวยๆหน่อยสินี่มันDragon Ball Tower Defense เลยนะเว้ยมันจะไม่สวยไม่ได้ครับอัพได้4ขั้นครับผมทุกคนแล้วก็ตัววงนะครับระยะตีเนี่ยค่อนข้างเล็กนะครับแต่ว่าวงตีเนี่ยค่อนข้างกว้างนะครับ ก็คือ damage ที่ 4,470 ครับขั้นแรกครับ 3,500 ครับ damage 37,000 ครับแล้วก็ 8,000 ครับแอนิเมชันใหม่ครับ damage 124,000 ครับระยะจะเป็น65ครับดู ปุ้ม โอเคระยะถือว่าดีครับใช้เงินไปแล้ว 12,000 ต่อ1ตัวดูสิ ไปแล้ว ตุ้ม โอเคสวยขั้นต่อมาครับ 14,500 ครับ damage 301,000 ครับแล้วก็ระยะ80ครับโอเค แล้วก็ขั้นท้ายนะครับแต่ว่าไอ้ขั้นนี้นะครับมันเป็นขั้นตัวของวางได้กี่ตัวโอเควางได้มากกว่า1ตัวนะครับขั้นนี้นะครับมันจะเป็นเลดนะครับผมแต่ว่าไม่มีธาตุนะครับเสียดายมากแต่ในอนาคตมันคิดว่าน่าจะมีธาตุเข้ามานะฮะแต่ว่าตอนนี้คือไม่มีโอเค5วิตีถึงระยะ80 damage 300,000ครับใช้เงิน 26,000 นะครับทุกคนต่อมาก็คือเป็นขั้นที่ infinite แล้วนะครับใช้เงิน 850,000 ครับ damage จะเป็น 1,700,000 ครับระยะ100แอนิเมชันใหม่ครับ Fatly Sassy อะไรสักอย่างดูซิเป็นไง ว้าวมันปล่อยคีบาร์นะรัว โอเคก็วงค่อนข้างใหญ่นะครับวงตีใหญ่มากนะครับก็ถือว่าดีนะครับดีตัวหนึ่งนะครับใช้ประมาณ 900,000 นะครับต่อ1ตัวนะ 800,000 870,000 ประมาณนี้นะครับต่อ1ตัว damage 1,700,000 ครับถ้าเกิด buff นะครับผมเอาเป็นตัวของ rate ด้วยแล้วกันนะครับสำหรับ rate นะครับก็ 26,000 นะครับอย่างที่บอกไปดูกันว่าเป็นยังไงครับ buff นะครับ250% โชชะปุ๊บปุ๊บนะครับก็ตัวนี้นะครับ damage ที่ 1.5 ล้านนะครับระยะ101นะฮะส่วนอันนี้นะครับอยู่ที่5,900,000 กลมๆคือ6ล้านต่อ1ฮิตนะครับตีแอร์นะฮะวางได้มากกว่า1ตัวนะครับผมคิดว่าตัวละครนี้นะครับต้องรอ EVO นะครับผมหลังจาก EVO เนี่ยผมคิดว่ามันน่าจะเก่งมากๆเลยซึ่งในวิดีโอนี้เดี๋ยวได้ดูกันคราวนี้เดี๋ยวเราไปดูร่างที่มัน EVO กันดีกว่านะครับว่ามันจะเก่งขนาดไหนครับสำหรับ Caulifla นะครับไปดูกัน โอเคครับทุกคนตอนนี้ผมอยู่ใน ID น้องคนนี้นะครับ เขาให้ยืม ID มารีวิวสำหรับ Caulifla นะครับผม Caulifla นะครับร่างซูเปอร์นะครับก็ damage อยู่ที่ 9,000 นะครับธาตุไฟวางพื้นนะครับจากตีแอร์มาเป็นวางพื้นนะครับแล้วก็5วิตีที1ระยะ40ครับ category มีทั้งหมด5ตัวครับผม boost damage 15% เท่าขึ้นไหลนะครับประมาณนี้นะก็ ผมขออนุญาตเจ้าของ ID นะครับ ล้าง blessing ออก โอเคเป็นซูเปอร์ ไซย่านะครับน่าจะเป็นซูเปอร์ไซย่า2นะ เพราะว่ามีออร่าแบบนี้น่าจะใช่นะครับ600นะครับในการวางตัวหนึ่งนะฮะคราวนี้ไปดูกันว่าเก่งไม่เก่งครับตอนนี้คือยังไม่ฟิวชั่นนะครับเพราะว่าตัวอย่างเคลเนี่ยเราต้องรอดูนะใครที่ drop แล้วก็สามารถส่ง ID มาให้รีวิวได้นะครับโอเคครับสำหรับตัวละครนี้นะวางพื้นนะครับจากที่วางแอร์เมื่อกี้ใช่ไหมทุกคนกลายมาเป็นวางพื้นครับพอวางพื้นไปปุ๊บ นี่ฮะมีแอนิเมชันเกิดขึ้นครับก็คือ ย่อไม่อยู่นิ่งครับนะฮะ ไม่อยู่นิ่งครับมาดูกันว่าเป็นยังไงครับอันนี้ค่อนข้างน่าจะลำบากนะ มาแล้ว โจมตี วงอยู่ตรงนี้นะครับ แอนิเมชันโจมตีเขาจะเป็นยังไง มาดูกัน มาแล้วครับ ไปเลยคาลิฟูล่าชุบปิ้วปิ้วปิ้วตูมโอเค damage บวก boost category ของเขาแล้วนะครับตัว leader เนี่ยก็อยู่ที่ 10,000 ครับทุกคนคราวนี้เรามา up ครับขั้นแรกครับ 2,400 ครับ damage 51,000 ครับ แล้วก็ 15,000 ครับ damage 333,000 ครับแล้วก็แอนิเมชันใหม่นะครับใช้เงิน 30,000 ครับ damage 830,000 ระยะ 90 ครับดูจากระยะตรงนี้นะฮะ ปูมเป็นโคนนะครับอันนี้มาดูกันว่าเป็นยังไง ว้าวไม่ใช่พลังขึ้นเต่านะครับแต่ว่าเป็นพลัง ปล่อยมือเดียวด้วยนะครับ โอเค ก็ค่อนข้างแรงนะครับตอนนี้ใช้เงินไปแล้ว 48,000นะครับผมทุกคน damage ก็นี่เลยครับไม่ตีแอร์นะแต่ว่า damage ค่อนข้างดีนะครับต่อมาครับใช้เงินนะครับ 650,000 ครับ 1,500,000 นะครับโอเคก็ยังเป็นเหมือนเดิมอยู่แล้วก็ขั้นสุดท้ายครับใช้เงิน 800,000 ครับ damage จะเป็น 3,270,000 ระยะจะเป็น100ครับทุกคนก็ระยะเวลาตีเท่าเดิมเนาะโอเคร่างซูเปอร์ประมาณนี้ครับก็คือ1ตัวนะครับผมมันใช้ น่าจะถูกกว่าเมื่อกี้มั้ง ผมจำเมื่อกี้ไม่ได้แล้วสมองปลาทองใช่ไหมก็คือเป็นตัวที่ดี1ตัวนะครับใช้เงิน1,500,000 ต่อ1ตัวนะครับ damage อยู่ที่3,200,000 แต่มันไม่ boost อะไรเลยเนี่ยสิไม่มีแบบพวกสถานะอะไรเลยผมคิดว่ามันก็เป็น1ตัวที่ใช้ได้อยู่นะฮะคราวนี้เรา buff ครับ 250% ให้เขาหน่อย buff 250% ให้เขาหน่อย ปุ้ม โอเค อยู่ที่ 11,400,000 นะครับแต่ว่าถ้าเป็นตัวของ Infinite ล่ะไอตัวของ Rate ล่ะครับคราวนี้เรา boost ใหม่ครับ อันนี้ตัวของ Rate นะอันนี้ตัวของInfinite อันนี้ Rate นะครับโป๊ะ Rate นะครับอยู่ที่ 2,900,000 นะครับก็เป็นอีกตัวที่ดีอยู่นะฮะวางได้มากกว่า1ตัวแน่นอนนะครับผมนี่จะเห็นได้ว่าผมวางเยอะมาก ส่วนตัวผมคิดว่าเป็นตัวที่ อีโวมาผมว่า ไม่ค่อยแจ่มสำหรับผมเท่าไหร่แต่ว่าก็เล่นได้นะครับแต่ต้องบอกไว้ก่อนนะครับว่าเหตุผลที่ต้อง EVO Caulifla มาเนี่ยเพราะอะไรนะครับเพราะว่ามันจะเอาไปใช้กับตัวของเคลนะครับในการฟิวชั่นกลายเป็นเคฟูล่านะครับ เป็นตัวอีกหนึ่งที่เป็นอีกหนึ่งตัวที่เป็น mechanic fusion นะครับต่อจากตัวล่าสุดนี่เป็นอะไรอ่ะเป็นโกจิต้าปะนะโงกุนซุปเปอร์จิโต้อะไรประมาณนี้แต่ว่าไม่ต้องใช้โปตาร่านะครับคราวนี้เดี๋ยวรอดูกันนะครับว่าผมจะได้เคลเมื่อไหร่เพราะว่าเคลเนี่ยใครที่ลงตัว top นะครับผม top 6เนี่ยมันจะมีโอกาสได้เคลมาก็เอาเคลเนี่ยมาฟิวชั่นกับตัวคาลิฟูล่านะครับผมเล่นชื่อได้ยากใช่ไหมโอเค <laughs> โอเคในวันนี้คิดเห็นยังไงกับตัวละครนี้ครับ EVO แล้วคุ้มไม่คุ้มยังไงก็คอมเมนต์กันทีนะฮะอย่างที่บอกไปว่าเอาไปใช้ฟิวชั่นเท่านั้นนะครับรอดูกันว่า damage fusion นั้นจะประมาณไหนครับแต่ออร่ามึงนี่เต็มหน้าเลยนะครับไม่รู้จะถ่ายปกคลิปยังไงดีในวันนี้ขอบคุณทุกคนนะครับที่รับชมนะฮะเจอกันคลิปหน้าครับฝากกดไลค์ให้ผมแล้วกดแชร์แล้วกด sub ด้วยนะครับในวิดีโอถัดไปเป็นไรก็อย่าลืมติดตามรับชมครับผมสวัสดีครับ